สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมูกินข้าวเช้า โอ้ยแบบฟ้าวๆค่ะปลาแดกเลยค่ะเนี่ย ลุ่นซิดไส้ค่ะ แม่พยอม ของอร่อยเมืองอุดร สองจิตสองใจไปสิเฮ็ดคลิปดีบ่น้อจักแป๊บนะคะเพราะว่าอยากกินแกงปลาค่ะ อยากหาหมูกินนำ รีบนะนี่ รีบกินข้าวตอนตีสาม ใส่ปลาแดกอย่างเดียวเลยกับปรุงเครื่องสมุนไพรค่ะ แกงปลาสวายอืม อืม คือแต่ว่าลืมบักขาม น่าจะมีรสบักขามจักหน่อยนะคะ ว่าจะแกงปลาใส่ผักกระแยงแล้วทีนี้ อ่า ค้นหาผักกระแยง คิดว่าเจ้าของเอาไว้ช่อง ช่องแข็งช่องนั้นเนาะค่ะ บ่เห็นจ่อย ตั้งใจคักๆว่าจะกินผักกระแยงนะ ได้กินใส่ ผักอีตูสั่งค่ะ อืม กินข้าวเช้านำกันค่ะ มีเจียวปลาแดกนำ เอาแบบนี้เลย กินไม่กี่วันก็หมดแล้วเนี่ย อืม แจ่วแมงดาค่ะ อืม อืม สะอ่อนผักบุ้งค่ะ เอามากินกับผักบุ้ง วางผิดข้างแล้วเนี่ย ไม่ได้ค่ะผิดทางแล้ว ผักอีตูก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าถ้าได้กินผักกระแยงอย่างที่ตั้งใจไว้มันจะสุดยอด สิไปหาผักกระแยงแล้วล่ะค่ะ หาผักกระแยงก่อนก็หาปลาแบบเนี้ย ต้องแกงใส่ปลามันถึงจะอร่อย มันสุกแล้วเนาะ แป๊บแป๊บมันสุกอีกแล้วอ่ะ อืมอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ ว่าอยู่แปลกๆ เอ๊ะบอกพี่ก็มากินกับหยังเนาะ ส้มเนื้อ อืม แซ่บแห้งค่ะ ส้มเนื้อทำเอง ไม่ต้องเน่าอายออกค่ะ อายออกห่วยๆแล้วอืม ปลาแดกท่าตูมค่ะ อุดรธานี กินกินไประวัง กระดูกปลาด้วยค่ะ ว่ามันกลางน้ำแดงเนี่ยกระดูกมัน ส่วนกลางมัน ต้องเธอมาเป็นตอนใหญ่แล้วค่ะ จะอ่อนทุ่งลาค่ะเอามากินกับปลาแดก พากันติดตามข่าวดังทั้งประเทศทั้งนอกประเทศเนาะค่ะ เมืองไทยไหมค่ะข่าวหลายๆ ปัญหาเนาะมันก็มีทุกคนนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะแก้ปัญหายังไง บางคนก็แก้ไม่ได้ แก้ไม่ได้ก็ ก็ใช้ชีวิตต่อไปแบบแก้ไม่ได้ เท่านั้นตอนนั้นค่ะ แต่ข่าวที่กำลังเป็นอยู่นะคะ สาวนักร้องหมอลำ กับน้องคนดังนะคะ แฟนเขานั่นแหละ มันเป็นตะแกได้อยู่ <laughs> คนนอกมอง บางที่มันอาจจะแบบเส้นผมบังภูเขานะคะ ต้อง ต้องเลือก first priority สิ่งสำคัญ ธรรมดาเนาะค่ะ สิ่งสำคัญก็ต้องเลือกก่อนเนาะค่ะ สิ่งไหนที่จะดีต่อชีวิตและต่อใจความรู้สึก แต่ว่ากัน ลางเทื่อก็สิเลือกยากแหน่จักหน่อย เข้าใจอยู่แล้วค่ะ บางครั้งต้องตัดความอยากออกไป ความอยากคือกิเลส ความอยากได้นั่นอยากได้นี่ อยากตามใจเจ้าของ อยากเอาแต่ใจเจ้าของนะคะ เพราะบางทีมันก็ต้องเลือก เอาสองอย่างไม่ได้ อืม ก้างคาแคลแล้วค่ะ ไม่ใช่ก้างอะกระดูก กระดูกเล็กๆ เวลาเขาปั่นปลาร้าเนี่ย เวลาเขาทำปลาร้าเนี่ยเขาอาจจะปั่นนะคะ อือหือ ตีสามห้าสิบเอ็ดละ บายเขาด้วย บายเขา ส้มเนื้อค่ะ มีแต่แนวแซ่บๆไว้ แต่ปาคิดว่า เขาน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาหากันนะคะลูกน้อยๆอยู่ไหม แล้วก็เป็นคู่ที่แบบว่า ส่งเสริมกัน อยู่ด้วยกันแล้วส่งส่งเสริมด้านธุรกิจการเงิน แต่บางคนบ่อยากลำดีลำไรก็คือ เขาก็ตัดสินใจออกไปเนาะค่ะ อืม ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าลำไร ให้มันยุ่งยากเลยตัดปัญหา ตัดปัญหาแล้วไปไปใช้ชีวิต ตัวเอง ที่บ่วุ่นวายนะคะ อืม คนมีครอบครัวมีลูกต้องคิดหลายตลบนะคะ ยิ่งลูกเล็ก ถ้าลูกใหญ่แล้วไม่เป็นไร ไม่รักกันแล้วไม่ต้องอยู่ด้วยกัน <laughs> แต่รักอยู่ รักอยู่แต่ แต่มีแต่มันก็ ต้องไอ้ ต้องลากต้องเข็นกันทางความรู้สึก หืม ฮ้อนได้ค่ะบัดเนี่ย เผ็ดและร้อน ฮ้อนค่ะ อืม อิ่ม อร่อย อืมแซ่บสุยางค่ะ อืม เดี๋ยวมาลุยต่อหลังเลิกงาน นะคะ ผักอีตูสดสดค่ะส่งมาจาก บ้านเฮาพุ่นละค่ะ แต่ว่าเอามาใส่ตู้แข็งไว้ เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ทัน ปลาตอนนึงกินมาหมดค่ะ รีบเนาะกินแบบรองท้องเฉยๆ กินแบบเอาพลังยามเช้า ยางกังห่มตากฝนไปค่ะบัดเนี่ย ไปขึ้นรถ รถประจำทางใช้สะดวกมาก มาตรงเวลาค่ะ หลายสายพร้อมทุก สิบหรือสิบห้านาทีไหมอ่ะ ไม่ถึง เท่าไหร่อะยี่ยี่สิบแปดแล้วก็ สามนาทีรถสองสาย อืม ครอบครัวต้องหนักแน่น ความรักต้องหนักแน่น เกิดมาเรายังต้องมาสู้กับเรื่องความรักนะคะ ต้องชั่งดู ชั่งน้ำหนักดู อาจจะถ้าชั่งแล้วอาจจะได้เลือกสิ่งที่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ แต่ว่า ผลมันอาจจะดีกว่านะคะแต่ไม่มีใครรู้อนาคต ชีวิตจะดีถ้าร่วมสร้างด้วยกัน คำว่าคู่เนาะ ร่วมสร้างความสุขร่วม สุขร่วมเสพ สุขร่วมเสพ ทุกข์ร่วมต้าน ทุกข์เหล่านี้จากว่า แล้วแต่คนคิดใจนะคะ บางทีเราก็ต้องอยู่กับคุณค่าที่เราคู่ควรนะ ไม่ว่าจะคู่ควรไปในทางไหนบ่ยากหรอกค่ะชีวิตคู่ ขอให้เข้าใจกัน เรื่องแบบนี้มันมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ทุกคนนะ เหมารวมไม่ได้ อาจจะมียกเว้นอยู่หรอก แต่ป่านเนี่ยไปเฮ็ดงานเนี่ย คนสวยคนหล่อหน้าตาดีๆเนี่ย ทำให้มีกำลังใจไปทำงาน เราต้องหาพลังใจที่จะไปทำงานเนาะ เดินออกบ้านก็สดชื่นนะคะ อากาศมันเย็น <laughs> อีกหน่อยเนี่ย ความหวัง ท้องฟ้าจะสดใสเวลาเราเดินไปทำงาน เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ แต่ว่าตอนนี้ยังหนาวอยู่ค่ะ มื้อนี้ฝนตกแห้งค่ะ เวลาก็ล่วงเลย กินปลาตอนเดียวอิ่มแล้วค่ะ ที่ทำงานปะน่ะ หนุ่มหล่อคนหนึ่ง หล่อมาก โอ้ยหล่อ แต่ว่าก็สิเป็นรุ่นน้องปลา สี่ห้าปีดอก เขาจะไปเมืองไทย คิดในใจเนาะ จะไปท้ออย่าไปท้อ หล่อเกิน เดี๋ยวผู้สาวที่ไปนำจะบ่โอเคเพิ่นมีผู้สาวเนาะ ผู้สาวฝรั่งนี่แหละ ถ้าไปเนี่ยสาวไทยเตรียมกรี๊ดเลยค่ะ หล่อแฮง มีแฟนแล้วยังมองคนหล่อแล้ว คนหล่อคนสวยก็ต้องมองอะไรเนาะค่ะ คนเขาหล่อก็ต้องว่าเขาหล่อเนาะ หล่อเฉยๆเราไม่ได้ไปทำอะไร <laughs> เราดูเป็นแบบ เป็นแบบอะไรที่แบบว่า อืมมีความสุข ดีต่อใจนะ บ่ได้สิไปผิดอิหยัง แล้วแต่คน ที่เข้าใจนะคะ คู่ครองเข้าใจว่ามีปัญหา เดินไปด้วยกันในจะมองมองแล้วโอดมองตัวเขาก็อยู่กับเรา แอบชอบก็ชอบโลดแต่ก่อนปา ตอนนั้น เป็นวัยที่แบบว่ายี่สิบต้นๆเนาะมักเดวิดเบ็คแฮมค่ะ แฟนนี่โอ้ยเธอบ้าคลั่งไคล้คนหล่อ เอ้าก็เขาหล่อเนาะก็ ก็ก็ชอบเนาะชอบมองคนหล่อ จำได้ปะคะแต่ก่อนนี่คนกรีดเดวิดเดวิดเบ็คแฮมค่ะ ดาราไทยเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เขากรี๊ดใคร เวลาผ่านไปมันก็ลืมเนาะ ว่ามันสเตฟานมาค่ะ <laughs> นายสเตฟานแต่ก่อนนั่น ผู้ไข้ผู้รอ ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นกับ กับอ่าหลุย ปามากันหลุยสกอต เมียนแล้วค่ะ ถึงเวลาไปทำงานจริงๆแล้วต้องออกเดินทางแล้ว เตรียมน้ำเตรียมท่าให้มา เก็บสิ่งนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่นั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกันเนาะค่ะ กินข้าวแล้วก็ เมาเรื่องข่าวพรุ่งนี้ถ้าได้ นั่งกินข้าวนะคะก็จะมีเวลา ที่ดีกว่านี้เนาะค่ะมื้อนี้ อาบน้ำสามนาทีแต่งหน้าสิบนาทีอ่ะสิบนาทีได้เท่านี้ค่ะคิ้วนี่ต้องมีเนาะค่ะเนาะ ลองมือขี่รถไปขี่รถบัสไปเฮ้ยมื้อนี้บ่ลืมเขียนคิ้วนะ <laughs> ถ้าลืมเนี่ยไม่ได้มีสอเขียนคิ้วไว้ที่ทำงานเนาะนั่นแหละปัญหาของคนแบบ วัยนี้เนาะคิ้วก็จะแบบว่าอืมไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่หลายคนก็เลือกที่จะไป สักทำแทททูทำแบบว่าคิ้วถาวรเนาะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะปาก็บางวันก็เขียนใหญ่ได้ บางวันก็เขียนเล็กได้ เขียน ชี้ขึ้นได้ เขียนลงได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ